MT03 ตัวใหม่เว้ยแบบว่าคือยังไม่มีใครได้ลองแล้วยังไม่มีใครได้ซื้ออะครับเหมือนกันมันเรียกคืนว่าอะไรมัน เอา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 แล้วเอาแล้วเอา คือมันเป็นความลับที่แบบผมไปได้ยินมานะเว้ยคือ โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีนะผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wheel Addict ครับผมก็วันนี้ทุกคนเราแบบว่า วันนี้จะมา test รถนะครับก็คือแบบว่า test รถตัวใหม่ของ Yamaha แต่ก่อนเราจะไปเข้าเรื่องนะทุกคนก็คืออยากจะบอกว่าให้ทุกคนใครที่ sub ผมอยู่นะครับกด unsub ให้ผมหน่อยแล้วก็กด sub ใหม่หน่อยนะครับพอดีตอนนี้เหมือนกับว่าคลิปที่ผมลงไปเนี่ยมันไม่แจ้งเตือนยังไงกด unsub แล้ว sub ใหม่แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะทุกคนไปที่ all นะกดกระดิ่งไปที่ all มันจะตอนนี้มันเหมือนกับว่า YouTube มันบั๊กช่องผมอยู่นะทุกคนยังไงฝากด้วยนะครับรบกวนด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาลองรถ MT03 ตัวใหม่เว้ยแบบว่าคือยังไม่มีใครได้ลองแล้วยังไม่มีใครได้ซื้อครับแต่คือแบบ Yamaha ก็เลยแบบว่าเออให้ผมมาแบบเออรบกวนคุณซูมช่วยมา test รถให้ผมหน่อยอะไรเงี้ยผมจะเอารถออกวางจำหน่ายอะไรเงี้ยถ้าคุณซูมไม่ได้มา test คือแบบ ผมคงวางขายไม่ได้อะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่าผมก็จะ มา test รถให้ Yamaha หน่อยอะไรเงี้ยว่าแบบเออรถมันสมรรถนะมันเป็นยังไงแบบดีหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องเซ็นก่อนนะว่าแบบผมโอเคเขาถึงจะวางขายได้อะไรเงี้ยเออก็เนี่ยไปหันไปดูเห็นปะ คือแบบสุดปะครับอันนี้คือเขาเตรียมงานไว้ให้สำหรับแบบว่าผมและยูทูบเบอร์คนอื่นผมคนเดียวดีกว่าไม่ยูทูบเบอร์คนอื่นไม่เกี่ยว ผมคนเดียวแบบว่ามา test เพื่องานนี้โดยเฉพาะดูแบบเขาเตรียมตัวแบบสุดๆนะครับเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยว่า MT03 ตอนนี้ หน้าตาโฉมใหม่ปีใหม่ตัวล่าสุด หน้าตาเป็นยังไงเขาบอกว่าไฟหน้าเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละผมจำมาจำยังยังไม่ได้บีบเออประมาณนั้นเดี๋ยวไปดูกันว่า MT03 ตัวใหม่เป็นยังไงไป ประมาณนี้ก็อันนี้จะเป็นรถ test ที่แบบว่าอันนี้คือตัวใหม่ทั้งหมดทุกคนต้องบอกว่าตัวใหม่ทั้งหมดคือแบบไม่อยากให้ดูไฟหน้าเพราะตอนนี้แบบอยากเก็บไฟหน้าไว้ไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะถ่าย insert ให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวไปดู insert กันก่อนว่า MT03 ตัวใหม่เป็นยังไงบ้างไปดูกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปบีฟรายละเอียดรถของ MT03 ตัวนี้ว่าตัวใหม่เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างกับรถรุ่นใหม่ตัวนี้นะครับของ MT03 นะก็นี่เลยแพนเข้าไปดูมีใครบ้างนี่น้าแมนไทเลซิ่งมาด้วยนะครับเขาจะบอกอะไรเราบ้างคือเดี๋ยวบีฟก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า MT03 ตัวนี้ มีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเรา test ได้ให้ดูด้วยไปดูกัน ก็เดี๋ยวเราจะแบบว่าลองคันนี้แหละ นี่ยังรอให้ดูก่อน ผมขาถึงนะ แบบว่าไม่มีขย่งไม่มีอะไรเลยขาถึงนะครับ ปกติสูงร้อยเจ็ดสิบห้าขับได้แน่นอน แต่ผมร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ให้ดูโดยรวมก่อนโดยรอบแบบว่าอันนี้เราจะแบบพรี preview นะแบบไม่ได้แบบว่ารีวิวแบบว่าเต็มๆ ให้ดูก่อนไฟหน้าใหม่นะ เป็นอะไรนะเขาพูดอะไรมาแล้ว mono focus อ่าไฟหน้าเป็น mono focus ต้องบอกว่า MT ศูนย์ สาม เนี่ยมันต้องหน้าอย่างนี้เว้ยทุกคน อาจในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ
ดูว่ากี่ลูกแล้วนะ
แล้วก็โช้คหน้าเขาบอกเป็น upside down เครื่องเป็น ร้อยยี่สิบ เอ้ย สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี สองสูบ แปด วาล์วโช้คเป็น upside down สีใหม่ถังดีไซน์ใหม่ ประมาณนี้จอหน้าเป็น แอล ซี ดี meter นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองขับกันดูดีกว่า แต่อาจจะแบบว่าขับได้ไม่เร็ว เพราะว่าดูจากพื้นแล้ว น่าจะอันตรายนิดนึง แต่เราจะขับแบบว่าเอา feeling นิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่า อ๋อ ต้องปิดชิลด้วย อันนี้เขาให้ test ก่อน test แบบว่า free run เขา free run คืออะไรวะ อ๋อ test กรวยวิ่งกรวยเหรอ
กลัวน่าจะไปฟาดหน้าเขา
อ๋อ
เออภูคอยกั้นน้ำแมนดีแล้วอย่าให้ไปฟาดหน้าเขา
อ๋อ นี่เขาแบบให้ warm ก่อนนะครับ คือแบบให้จับ feeling รถก่อนว่ารถเนี่ย อาการเป็นยังไง คันเร่งเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะให้ลองรอบใหญ่ อ่าโอเค ไฟรอบใหญ่ทุกคน อันนี้คือเหมือนแบบให้ warm ก่อนว่าแบบ feeling การเข้าโค้งของรถเป็นยังไงนะครับเอาจริงๆก็เสียวๆอยู่เพราะว่าพื้นมันแบบ พื้นมันไม่ใช่พื้นแบบพื้นเอ่อปกติอ่ะมันไม่ใช่พื้นเวลาไปขี่รถอ่ะเออผมไม่รู้เหมือนกันมันเรียกพื้นว่าอะไรมันเอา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 แล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่ดอนเอาแล้วช่วงนี้คนเยอะต้องขับช้าๆนะครับต้องบอกว่าระบบเบรกหน้าและเบรกหลังเป็น เอ บี เอส ด้วย เขาให้ เอ บี เอส มาด้วยนะทุกคน ไปเลยไปเลย อุ้ยไม้นะแมน <laughs> ไม้ใหญ่จัด โอ้โห ชิวจัดนี่แค่เกียร์สาม คือแบบอยากจะเทโค้งให้ทุกคนดูแต่ก็กลัวแบบว่ารถเขาล้มอะนะ ประมาณนี้ <laughs> ลูกระนาดเยอะจริง นี่ยังไม่เกียร์สี่นะเนี่ย มาแชวเริ่มเร็วแล้ว อุ้ยอุ้ยตูดสะบัดนิดนึง โชคแม่งแบบว่าหนึบมากอะทุกคน เจอแรงกระเด้งอะไรเงี้ยด้วยความเร็วแบบประมาณหกสิบเจ็ดสิบนี่คือเหมือนไม่รู้สึกเลย เออ ประมาณนี้นะครับกับการขับ MT ศูนย์ สาม นะทุกคนก็ คือต้องบอกว่า feeling วันนี้เราไม่ได้ลองแบบว่าให้ให้มันแบบว่าสุดจัดนะ เดี๋ยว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 ว่าจะซื้อสักคันแล้วก็มาลองกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะทุกคนยังไงกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วย ขอเยอะๆแล้วเดี๋ยวจะจัดให้นะจ๊ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็แบบไป test drive กันมาแบบหอมปากหอมคอแล้วเรียบร้อยนะ แบบว่าคือต้องบอกว่า MT ศูนย์ สาม คือแบบวันนี้ขึ้นอยู่กับเราว่าเขาจะให้แบบจะขายหรือเปล่าขึ้นอยู่กับเราจริงๆ เอาไงดีกายแบบรถก็ดีอ่ะ
พี่ว่าไงอ่ะแบบ
เปิด แต่พี่ว่าก็ให้เขาวางขายไปเลยนะเซ็นเซ็นให้เขาวางขายไปเลยอะไรเงี้ยเนาะ
ผมว่าเดี๋ยวเราจะใจร้ายไปไง
เออคือแบบไม่อยากให้แบบเราลองของดีคนเดียวอะไรเงี้ย ก็วางขายไปเลยนะ
ขายเลยพี่
งั้นก็เดี๋ยวให้เขาวางขายกันวันที่หนึ่งแล้วกันเอางี้ทุกคนผมประกาศให้ขายเลยวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งทุกคนสามารถซื้อได้เลยแต่ทีนี้แต่ทีนี้เว้ยแต่ทีนี้คือมันเป็นความลับที่แบบผมไปได้ยินมานะเว้ยคือถ้าผมพูดไปเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะโดนลบคลิปหรือว่าโดนปิดช่องหรือเปล่าหรือ Yamaha จะฟ้องผมหรือเปล่านะทุกคนคือผมต้องบอกว่า วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเขาบอกว่าจะมีแคมเปญ special price เออคือแบบว่าราคาวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเนี่ยเขาบอกจำกัดแค่สองร้อยคันเท่านั้นที่จะเป็นราคาพิเศษนะครับจองได้ผ่านทางออนไลน์เดี๋ยวผมจะขึ้นเว็บไปให้นะทุกคนต้องรีบเข้าไปจองและสีเนี่ยมันคละกันด้วยสองร้อยคันคือถ้าสีนี้หมดก็คือหมดเลยอดเลยนะครับคือทุกคนสามารถเข้าไปจองได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยามาฮ่า ขีด มอเตอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือเปล่ากูจำไม่ได้นะครับแล้วก็ Facebook Yamaha สักอย่างเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ Society อะไรสักอย่างเนี่ยแหละเออก็ประมาณนี้คือสิทธิ์สองร้อยคันกับราคาพิเศษแต่ถ้าราคาที่แบบว่าเปิดตัวจริงๆต้องไปลุ้นกันที่ Motor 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 Expo มั้งเออ Motor Expo นะครับลุ้นราคาจริงๆได้ที่นั่นสัมผัสตัวจริงได้ที่นั่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ผมคงต้องจัดไปสักคันหนึ่งแล้วเดี๋ยวเอาไปขับกับน้องกายเดี๋ยวรอดูว่าจะเอายังไงแบบว่าขอกดไลค์คลิปนี้เยอะให้ถึง สี่ห้าพัน ไลค์เดี๋ยวผมจะจัดให้ดู MT03 นะแล้วเดี๋ยวไปขับเล่นกันสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย